คุณแม่ตั้งครรภ์ที่ไม่อยากเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์สามารถปฏิบัติตัวด้วยวิธีนี้ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอดแล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะวันนี้จะพูดถึงการป้องกันสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ที่ไม่อยากเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์ หากคนท้องเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์นะคะจะมีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนกับคุณแม่ตั้งครรภ์เช่นภาวะความดันโลหิตสูงหรือภาวะการติดเชื้อเกิดขึ้นขณะตั้งครรภ์แล้วก็อาจจะส่งผลต่อลูกได้เช่นถ้าอายุครรภ์เล็กๆก็อาจจะเกิดภาวะแท้งภาวะคลอดก่อนกำหนดนะคะหรือว่าทารกตัวโตหรือทารกเสี่ยงต่อการเสียชีวิตมีโอกาสได้สูงหากเป็นคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะร่วมกับการเป็นเบาหวาน เบาหวานในคนท้องนะคะมี2ชนิดด้วยกันซึ่งชนิดแรกนะคะก็เป็นชนิดแค่ควบคุมอาหารไม่ต้องพึ่งการฉีดยาชนิดที่2ก็คือชนิดที่ต้องฉีดยาอินซูลินแล้วควบคู่กับการควบคุมอาหารไปด้วยเพราะฉะนั้นแม่ที่มีกลุ่มเสี่ยงนะคะต่อการเป็นเบาหวานนะคะขณะตั้งครรภ์จะต้องมีการตรวจคัดกรองนะคะว่าเรามีความเสี่ยงไหมต้องคัดกรองในช่วงอายุครรภ์ประมาณ 6-7 เดือนหรืออายุครรภ์ประมาณ 24-28 สัปดาห์ กลุ่มเสี่ยงต่อไปนี้นะคะสำหรับคุณแม่ที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์อันแรกเลยนะคะก็คือคุณแม่ที่มี BMI มากกว่า 30 นะคะเริ่มตั้งครรภ์ก็อ้วนเสียแล้วอันนี้ก็มีความเสี่ยงนะคะจะต้องได้รับการตรวจคัดกรองว่าเป็นเบาหวานไหมอันที่2นะคะก็คือคนในครอบครัวหรือว่าญาติสายตรงของเราเนี่ยค่ะพ่อแม่พี่น้องเนี่ยเป็นเบาหวานนะโอกาสที่เราจะเป็นก็มีเราจะต้องได้รับการตรวจคัดกรองกลุ่มที่3นะคะก็คือคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะมี น้ำตาลรั่วในปัสสาวะนะคะตรวจปัสสาวะจะมีตรวจจุ่มแถบสีใช่ไหมคะสีเหลืองสีฟ้าถ้าสีเหลืองเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลสีน้ำตาลเข้มแสดงว่าเป็น มีความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์ต้องได้รับการตรวจยืนยันต่อกลุ่มที่4นะคะก็คือ เคยมีประวัตินะคะคลอดทารกตัวโตก็คือประมาณ 4,000 กรัมอันนี้คุณอาจจะเป็นมีประวัติเรื่องของเบาหวานในช่วงก่อนแล้วก็กลุ่มที่5ก็คือเคยเป็นเบาหวานในท้องแรกนะคะแล้วท้องหลังๆเนี่ยอาจจะเป็นได้นะถ้ามีประวัติเหล่านี้ก็มีโอกาสนะคะที่จะเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์ได้ซึ่งต้องได้รับการตรวจคัดกรองแล้วก็ยืนยันในช่วงอายุครรภ์ 24-28 สัปดาห์นั่นเองค่ะ คราวนี้เราจะมีวิธีการป้องกันอย่างไรในช่วงตั้งครรภ์ที่จะไม่ให้เราเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์อันแรกเลยนะคะก็คือเรื่องของการควบคุมน้ำหนักค่ะคุณแม่ตั้งครรภ์จะต้องไม่ให้น้ำหนักตัวเองเนี่ยมากจนเกินไปน้ำหนักเฉลี่ยนะคะโดยการตั้งครรภ์ของคุณแม่คือควรจะขึ้นประมาณสัปดาห์ละ 0.5 กิโลกรัมหรือน้ำหนักควรขึ้นนะคะ1เดือนประมาณ2กิโลกรัมประมาณนี้อาจจะน้อยกว่านี้บ้างเล็กน้อยหรือมากกว่านี้บ้างเล็กน้อยนะคะแต่ไม่ควรจะเกิน 2.5 กิโลกรัมต่อ 1 เดือนค่ะ อันที่2นะคะก็คือ คุณแม่จะต้องหลีกเลี่ยงอาหารหวานๆของหวานน้ำหวานน้ำอัดลมหรือผลไม้หวานจัดเช่นลำไยเงาะทุเรียนอันนี้ควรจะหลีกเลี่ยงเพราะมีโอกาสที่จะเป็นเบาหวานได้อันที่3นะคะคือจะต้องมีการออกกำลังกายด้วยตามไตรมาสคนท้องก็สามารถออกกำลังกายได้นะคะแต่ว่าให้ออกกำลังกายที่เหมาะสมออกกำลังกายเบาๆหากใครมีโรคประจำตัวก็ต้องแจ้งคุณหมอด้วยว่าสามารถออกกำลังกายได้แบบไหนอย่างไรบ้างหากเรามีการควบคุมอาหารออกกำลังกายร่วมด้วยนะคะก็จะสามารถป้องกันการเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์ได้อันที่4นะคะคือเรื่องของการรับประทานอาหารค่ะคุณแม่ต้องรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่นี่เป็นหลักแล้วก็เน้นหมู่เรื่องของโปรตีนนะคะลดหรือว่างดปริมาณของคาร์โบไฮเดรตหรือว่าแป้งลงนะคะไม่ถึงกับงดนะคะแต่ให้ลดปริมาณของแป้งคาร์โบไฮเดรตลงแล้วก็เน้นทานพวกผักผลไม้นะคะควบคู่กับโปรตีนสิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณแม่เนี่ยควบคุมน้ำหนักได้ดีนะคะน้ำหนักไม่เพิ่มขึ้นมากจนเกินไปลูกในครรภ์ก็เจริญเติบโตดีน้ำหนักดีนะและแถมคุณแม่ไม่มีน้ำหนักที่มากเกินไปด้วยนะคะลดปริมาณของคาร์โบไฮเดรตพวกเส้นข้าวแป้งเนี่ยลงนะคะอย่าทานตามใจปากอย่าทานมากจนเกินไปของทอดๆมันๆด้วยนะคะ เบาหวานขณะตั้งครรภ์นะคะ ควรที่จะมีการนัดติดตามหลังจากที่คลอดแล้วนะคะบางคนเป็นแค่ช่วงขณะตั้งครรภ์เมื่อคลอดแล้วก็หายเป็นเบาหวานก็มีซึ่งคุณหมอจะนัดตรวจนะคะหลังจากที่เราคลอดไปแล้วประมาณ 4-6 สัปดาห์หรือพร้อมกับประมาณตรวจหลังคลอดนะคะว่าคุณแม่ท่านนั้นจะเป็นเบาหวานต่อไหมนะคะหรือแค่ช่วงตั้งครรภ์นะคะเพราะฉะนั้นคุณหมอก็จะเป็นคนนัดตรวจติดตามแล้วก็วินิจฉัยให้นะคะหากเป็นเบาหวานชนิดควบคุมอาหารก็ไม่ต้องฉีดยานะคะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ก็แค่ควบคุมอาหารเน้นเรื่องของการรับประทานอาหารเลี่ยงของหวานน้ำหวานน้ำอัดลมของทอดๆมันๆนะคะเน้นโปรตีนผักผลไม้ให้มากขึ้นแต่หากเป็นเบาหวานชนิดที่2ก็คือต้องฉีดยานะคะก็คือจะต้องได้รับยาฉีดนะคะคุณแม่ร่วมกับการควบคุมอาหารด้วยนะคะนี่คือสิ่งที่คุณแม่จะต้องปฏิบัติตัวเพื่อป้องกันตัวเองเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์และหากเราเป็นเราจะมีวิธีการดูแลรักษาอย่างไรบ้างนี่คือคลิปความรู้ดีๆนะคะที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันด้วยกดหัวใจด้วยนะคะเมื่อคลิปดีๆเราจะได้เจอกันแล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ